การจะเป็นคนที่เก่งจริงและดีแท้นั้นต้องเป็นให้ตลอด กล่าวคือไม่ว่าจะอยู่ณที่ใดในฐานะใดก็ตาม ต้องตั้งตัวตั้งใจให้มั่นคงหนักแน่นที่จะประพฤติตนปฏิบัติงานทุกอย่าง โดยยึดมั่นในความดีและความถูกต้องเสมอไป พระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในพิธีพระราชทานประกาศนียบัตร ทุนและรางวัลของวชิราวุธวิทยาลัย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง นี่คือรายการสยามานุสติธรรมวันอาทิตย์ ตรงกับวันที่ สิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตรงกับวันแรม สิบสอง ค่ำเดือนสอง ปีชวด ผลิตรายการโดยส่วนสารนิเทศ สำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร อาคารที่ตั้งณสวนรื่นฤดีกรุงเทพมหานคร และดิฉัน อิสราวรรณหาวารี ทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะสำหรับวันนี้นำเสนอเรื่อง พูดดี พูดโดน ง่ายกว่าที่คิดค่ะ ท่านผู้ฟังคะ เรื่องของการพูดเป็นเรื่องใหญ่ ดังที่โบราณบอกไว้ว่า ปากเป็นเอก เลขเป็นโท หรือสุนทรภู่เคยกล่าวไว้ว่า ถึงบางพูด พูดดีเป็นสีศักดิ์ มีคนรักรสถ้อยอร่อยจิต แม้พูดชั่วตัวตายทำลายมิตร จะชอบผิดในมนุษย์เพราะพูดจา นอกจากนี้ยังมีคำคมเกี่ยวกับเรื่องคำพูดอยู่อีกมากมาย เกี่ยวกับเรื่องคำพูดนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าคำพูดที่ดีต้องมีองค์ประกอบห้าอย่าง ได้แก่ ต้องเป็นเรื่องจริง ต้องพูดด้วยคำสุภาพ เรื่องที่พูดเป็นเรื่องที่มีประโยชน์ ผู้พูดต้องพูดด้วยจิตเมตตา และพูดถูกกาลเทศะ ข้อที่หนึ่ง เรื่องที่พูดต้องเป็นเรื่องจริง ข้อนี้คนทั่วไปที่ศึกษาธรรมะ รู้สึกว่าไม่ยาก แต่ความยากอยู่ที่ว่าจะเอาหลักธรรมมาใช้จริงๆได้อย่างไร เพราะคนส่วนใหญ่มักจะถือตัวเองเป็นที่ตั้ง เช่น เวลาพูดก็จะคิดแค่ว่าเรื่องที่พูดนี้เป็นเรื่องจริง แล้วก็พูดออกไปเลย ฉะนั้นที่ว่าพูดเรื่องจริงนั้น หมายถึงว่าเราต้องฝึกทักษะในการสื่อสารด้วย คือต้องสื่อให้คนฟังเข้าใจตรงตามที่เราคิด เราคงเคยมีประสบการณ์ที่พูดออกไปด้วยความหวังดี แต่พูดแล้วคนอื่นเข้าใจผิด ทำให้เขาโกรธ แล้วไม่ชอบเรา ข้อที่สอง ต้องพูดด้วยคำสุภาพ คนทั่วไปมักจะคิดว่าเราก็พูดคำสุภาพอยู่แล้ว แต่เราต้องจับคอนเซปต์ของคำว่าสุภาพให้ได้ว่า ประเด็นหลักของคำสุภาพคือจะต้องสามารถเปิดใจผู้รับสารจากเราได้ ไม่ว่าเราจะพูดด้วยท่าทีอย่างไร ถ้าเปิดใจเขาได้ แสดงว่าสุภาพ ถ้าพูดเพราะเหมือนผู้ดีทุกอย่าง แต่ผู้ฟังไม่ชอบ รู้สึกหงุดหงิด หมั่นไส้ แสดงว่าคำพูดนั้นไม่ถือว่าสุภาพ เรื่องนี้ไม่ได้เน้นเฉพาะคำพูดอย่างเดียว ท่าทีที่แสดงออกก็มีความสำคัญ ทั้งอากัปกิริยาท่าทีทางกายของเรา ทั้งน้ำเสียงและถ้อยคำที่ใช้ เมื่อสื่อออกไปแล้ว ต้องเปิดใจผู้ฟังได้ ถึงจะถือว่าเป็นคำสุภาพ ข้อที่สาม เรื่องที่พูดเป็นเรื่องที่มีประโยชน์ เรื่องที่เราพูดแม้เป็นคำจริง สุภาพ แต่ถ้าไม่มีประโยชน์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังตรัสว่าอย่าพูดเลย ต้องไตร่ตรองให้ดีว่าพูดอะไรออกไปแล้วเป็นประโยชน์หรือไม่ พูดแล้วต้องเป็นประโยชน์ทั้งแก่ตัวเราและผู้อื่น ไม่ใช่พูดเอาแต่ประโยชน์เข้าตัวอย่างเดียว เรื่องเนื้อหาคำพูดมีประโยชน์หรือไม่นั้น พอจะเข้าใจได้ไม่ยาก แต่คนที่มักจะมองข้ามไปก็คือ เรื่องการพูดเชิงอวดตัว ข่มคนอื่น คือพูดว่าตัวเองเก่งอย่างนั้นอย่างนี้ ดีอย่างนั้นอย่างนี้ จนคนอื่นหมั่นไส้ ถ้าอย่างนี้ถือว่าเป็นการพูดที่ไม่มีประโยชน์ ทั้งต่อตัวเราและผู้ฟัง เพราะพูดไปแล้ว แทนที่จะดี แทนที่เขาจะชื่นชมยกย่อง เขากลับหมั่นไส้ พอเขาหมั่นไส้แล้ว อารมณ์เขาก็เสีย ไม่มีประโยชน์ทั้งสองฝ่าย ข้อที่สี่ พูดด้วยจิตเมตตา ข้อนี้ก็เช่นเดียวกัน อยากจะเน้นว่าให้เราพูดโดยไม่ถือเอาตัวเราเป็นหลัก แต่ให้มองผู้รับสารเป็นหลัก คำว่าพูดด้วยจิตเมตตา ต้องเอาใจเขามาใส่ใจเรา ระหว่างที่เราพูดก็ต้องสังเกตสีหน้าท่าทางเขาให้ดี พอเข้าใจตรงนี้แล้ว เราจะสามารถใช้คำที่พอเหมาะพอดี พูดต่อไปได้ อย่างนี้ถึงจะเรียกว่าพูดด้วยจิตเมตตา และระหว่างที่เราเป็นผู้พูด ก็ต้องไตร่ตรอง หาถ้อยคำที่เหมาะสม ต้องสังเกตว่าปฏิกิริยาเขาเป็นอย่างไรบ้าง เดิมเราคิดว่าน่าจะโอเค พอพูดไปแล้วอาจไม่ใช่อย่างที่เราคิด ก็ปรับเนื้อหาและวิธีการพูดของเราให้พอเหมาะพอดี ตรงกับใจของผู้ฟัง และยกใจเขาให้สูงขึ้นได้ อย่างนี้ถึงจะเรียกว่าเป็นการพูดด้วยจิตเมตตา และข้อที่ห้า พูดถูกกาลเทศะ เวลาจะพูดแต่ละเรื่องต้องสังเกตให้ดีว่าพูดตอนไหนถึงจะดี เขากำลังยุ่งอยู่หรือเปล่า มีอารมณ์จะฟังเรื่องนี้หรือไม่ สังเกตเวลาและสถานที่ให้ดี เวลาจะโทรศัพท์ ถ้าดึกเกินไปก็ไม่ควรโทร เช้าเกินไปก็ไม่ควรโทร และต้องสังเกตด้วยว่าเรื่องไหนควรจะพูดตอนไหน ถ้าครบห้าข้อใจเปิดแน่นอน ทั้งพูดเรื่องจริง พูดด้วยคำสุภาพ พูดเรื่องมีประโยชน์ พูดด้วยจิตเมตตา และพูดถูกกาลเทศะ ครบห้าข้อเมื่อไหร่ ผลสำเร็จก็จะเกิดขึ้นทันที ดูตัวอย่างจากเรื่องของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ไปโปรดองคุลิมาน มหาโจรที่ฆ่าคนมาเกือบพันคน เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจอกับองคุลิมานครั้งแรก พระองค์ยังไม่ตรัสอะไร ได้แต่เสด็จไปเรื่อยๆ องคุลิมานก็ถือดาบไล่ฆ่าพระองค์ พระองค์เสด็จต่อไปเรื่อยๆ สบายๆ แต่องคุลิมานวิ่งตามสุดฝีเท้า ตามอยู่สามโยชน์คือ สี่สิบแปด กิโลเมตร วิ่งจนหมดแรงยังตามไม่ทัน เลยตะโกนบอกว่าสมณะหยุดก่อน พูดง่ายๆก็คือว่าหยุดให้เราฆ่าหน่อย เราหมดแรงวิ่งตามท่านไม่ทันแล้ว พระพุทธเจ้าตรัสตอบว่าตถาคตหยุดแล้ว เธอสิยังไม่หยุด องคุลิมานสวนกลับมาว่าพระอะไรโกหกเดินอยู่แท้ๆบอกว่าหยุดแล้ว พระพุทธเจ้าตรัสตอบว่าตถาคตหยุดแล้วจากการปลงสัตว์จากชีวิต เธอล่ะเมื่อไรจะหยุด สิ้นพระสุรเสียง องคุลิมานทิ้งดาบจากมือ คุกเข่ากราบขอบวชเลย ถ้าสังเกตดูจะเห็นว่าคำพูดไม่กี่คำก็จริง แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงใช้หลักครบทั้งห้าข้อ คือสิ่งที่พระองค์ตรัสเป็นเรื่องจริง คำพูดก็สุภาพ เพราะสามารถเปิดใจองคุลิมานได้ เรื่องที่พูดก็มีประโยชน์อย่างยิ่งใหญ่ ทำให้องคุลิมานหยุดทำบาปกรรม และพูดด้วยจิตเมตตาอย่างยิ่ง ข้อสุดท้ายนี้ประสานกับข้อกาลเทศะด้วย คือถ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสสอนองคุลิมาน ตั้งแต่ตอนแรกที่พบกัน การสอนจะไม่ได้ผล แต่พระองค์ทรงเข้าใจองคุลิมานดี ว่าเป็นคนที่ชอบวิชา ที่ยอมมาฆ่าคนเป็นพัน ก็เพราะหวังจะได้วิชาจากอาจารย์ ฉะนั้นการที่พระองค์ใช้อิทธิปาฏิหาริย์เสด็จไป แล้วองคุลิมานต้องวิ่งตามอยู่ สี่สิบแปด กิโลเมตร ระหว่างที่วิ่งก็ต้องมีความคิดเกิดขึ้นมาเป็นชั่วโมงชั่วโมงแล้วว่า พระรูปนี้ไม่ธรรมดา ทิฏฐิในตัวค่อยๆคลายลงเกิดการยอมรับ ลองมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ มหาตมะคานธี ผู้นำของประเทศอินเดียในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ถึงคราวกำลังจะได้เอกราชจากอังกฤษ คนในประเทศก็เริ่มทะเลาะกันเอง เกิดสงครามกลางเมือง คนมุสลิมฆ่าคนฮินดู คนฮินดูฆ่าคนมุสลิม เกิดจลาจลฆ่าฟันกันขนาดใหญ่ มหาตมะคานธีประกาศอดอาหารจนกว่าจะเลิกฆ่ากัน โดยในระหว่างที่มหาตมะคานธีนอนป่วยอยู่บนเตียง มีฮินดูคนหนึ่งเข้าไปหาท่าน ถือสายโซ่เปื้อนเลือดมา ท่าทางดุดัน บุกเข้าไปหาท่านแล้วบอกว่า ท่านบอกให้ข้าพเจ้าเลิกฆ่าชาวมุสลิมหรือ ท่านรู้ไหมว่าข้าพเจ้าเจออะไรมาบ้าง ลูกน้อยที่น่ารักของข้าพเจ้าถูกพวกมุสลิมฆ่าตาย ข้าพเจ้าทนไม่ไหว ต้องหาอาวุธเท่าที่จะหาได้ไปฆ่าล้างแค้น ท่านบอกมาสิว่าข้าพเจ้าควรจะทำอย่างไร มหาตมะคานธีตอบเบาๆว่า วิธียังมีอยู่ สิ่งที่ท่านควรทำคือ ไปหาเด็กมุสลิมที่พ่อแม่ของเขาถูกคนฮินดูฆ่าตายมาเลี้ยง เลือกเด็กกำพร้าอายุพอๆกับลูกของท่าน แล้วเลี้ยงเขาให้โตขึ้นมาเป็นมุสลิมที่ดี ไม่ต้องให้เป็นฮินดู และสอนเขาอย่าให้ไปรังแกคนอื่น ฟังเสร็จชายคนนี้ช็อก โซ่ตกจากมือล่าถอยออกไป คำพูดเหล่านี้เมื่อถูกถ่ายทอดออกไปทำให้คนได้สติคิดได้ว่าเราฆ่าเขาเขาฆ่าเราฆ่ากันไปฆ่ากันมาฆ่าเท่าไหร่ก็ไม่จบ ถ้าคิดเอาใจเขามาใส่ใจเรา แล้วมาปรับอย่างนี้จบได้ ตรงกับที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร จะเห็นได้ว่าคำพูดสั้นๆของมหาตมะคานธีครบองค์ประกอบห้าอย่างที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงให้ไว้ คือพูดด้วยคำสุภาพ พูดเรื่องมีประโยชน์ พูดด้วยจิตเมตตา และพูดถูกกาลเทศะ ครบห้าข้อเมื่อไร ผลสำเร็จเกิดขึ้นทันที ท่านผู้ฟังที่เคารพ นี่คือรายการสยามานุสติ ธรรมะวันอาทิตย์นี้ที่นำเสนอในเรื่อง พูดดี พูดโดน ง่ายกว่าที่คิด หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ในการสร้างแรงจูงใจในการฝึกฝนพัฒนาตนเอง เพื่อความสำเร็จเป้าหมายในชีวิตค่ะ ท่านผู้ฟังสามารถแนะนำหรือติชมรายการ และติดตามฟังรายการย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอส โอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช เลือกเมนูสำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ ทิ้งท้ายรายการวันนี้ด้วยสารคดีพิเศษ วันนี้ที่จดจำวันนี้ที่จดจำ วันที่ สิบ มกราคม เป็นวันที่ สิบ ของปี หรือวันที่ สิบเอ็ด ในปีอธิกสุรทิน ตามปฏิทินสุริยคติแบบเกรกอเรียน เมื่อถึงวันนี้จะยังเหลือวันอีก สามร้อยห้าสิบห้า วันในปีนั้น วันที่ สิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง สันนิบาตชาติประชุมกันเป็นครั้งแรก โดยมีการรับรองสนธิสัญญาแวร์ซายน์เพื่อยุติสงครามโลกครั้งที่หนึ่งอย่างเป็นทางการวันที่ สิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตินติน ตัวละครชื่อดังของจอร์จเรมี่ นักเขียนการ์ตูนและศิลปินชาวเบลเยียม ปรากฏตัวครั้งแรกในหนังสือพิมพ์ การ์ตูนเรื่องนี้ได้รับการตีพิมพ์เผยแพร่ไปมากกว่า ห้าสิบ ภาษาทั่วโลก วันที่ สิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า สหประชาชาติจัดการประชุมสมัชชาใหญ่ครั้งแรก ณ กรุงลอนดอน โดยมีตัวแทนจากภาคีสมาชิก ห้าสิบเอ็ด ชาติเข้าร่วม วันที่ สิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ วิกิพีเดีย เริ่มต้นจากการเป็นส่วนหนึ่งของนูพีเดีย แล้วแยกจากกันใน ห้า วันให้หลัง พบกับรายการสยามานุสติได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
หากสยามยังอยู่ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คง ชีพด้วย หากสยามพินาศลง ไทยอยู่ ได้หรือ เราก็เหมือน มอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย ใครร้านใครรุก ดาวแดนไทย ไทยรบจนสุดใจ ขาด ดิน เสียเนื้อเลือดหลั่งไหล ยอมสละ สิ้นแล้ว เสียชีพไป เสียสิ้น ชื่อ ก้องเกียรติงาม หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คง ชีพด้วย หากสยามพินาศลง ให้อยู่ ได้ เราก็เหมือน มอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย ใครร้านใครรุก ดาวแดนไทย ไทยรบจนสุดใจ ขาด ดิน เสียเนื้อเลือดหลั่งไหล ยอมสละ สิ้นแล้ว เสียชีพไป เสียสิ้น ชื่อ ก้องเกียรติงาม หากสยามยังอยู่ ยังยืน